สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สุขสตอรี่วิถีพอเพียงนะคะ พามาดู การเลี้ยงปลาและเลี้ยงกบนะคะ ที่บ้านเราแล้วก็มีปลาหมอชุมพรนะคะ นี่บ่อก็เป็นแบบนี้นะคะ เกิดจากความผิดพลาดนะคะ ทุกคน เราซื้อกระชังมาผิดนะคะ เราคิดว่าเป็นกระชังบก สรุปคือกระชังน้ำนะคะ ด้านล่างมันจะไม่มี ผ้าใบในการที่จะขังน้ำเนาะมันจะเอาไว้สำหรับไปเลี้ยงในน้ำเลยนะคะ ทุกคนเราก็เลยขุดบ่อแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณความผิดพลาดนะคะ ด้านบนจะเป็นสแลนนะคะพรางแสงแล้วก็ กันพวกใบมะม่วงนะคะ หล่นเข้าไปด้านในเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบ่อกบนะคะ อันนี้เราเตรียมบ่อไว้แล้ว เราซื้อลูกปลามาเรียบร้อยนะคะ เป็นปลาดุก ก็เดี๋ยวจะทำการปล่อยนะคะนี่ เราเอาให้เขามาชินน้ำไว้นะคะ
ตักข้างในด้วยไม่ได้ปล่อยข้างนอกด้วย
ก็เดี๋ยวปล่อยลงไปนะ ตัวค่อนข้างจะเล็กนะคะ เป็นปลาดุกที่ตัวเล็กจิ๋วมากเลยนะ ได้ในราคาที่ถูกมากนะคะทุกคน เพราะว่าตัวเขาเล็กเนาะ มันไม่ได้ไซส์จริงๆนะคะ ก็มาดูกันนะคะ นี่นะคะ มีตายอยู่นะคะทุกคน มีตายอยู่นะ ก็เพราะว่าตัวเขายังเล็กมากๆนะคะ แล้วก็การขนส่งเนาะ เพราะว่ามาช่วงกลางวันค่อนข้างจะร้อนนะ ก็อาจจะ มีน็อกบ้างนะคะ ก็เป็นธรรมดาเนาะ เราโอเคนะคะ เรารับได้นะทุกคน นี่ก็ตายประมาณ5ตัวนะคะ นี่ ตัวเล็กจิ๋วเลยนะคะทุกคน ก็หวังว่าเขาจะ รอดในอนาคตนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นปลาหมอชุมพรนะคะ ก็ได้มา100ตัวนะคะ ตัวเล็กๆเลย ปลาหมอชุมพรเราจะปล่อยในบ่อนี้นะคะ ปลาดุก200ตัว ปลาหมอชุมพร100ตัวนะคะ นี่ อันนี้เรามาอัปเดตนะคะสำหรับปลาหมอชุมพรนะคะทุกคน ก็ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะ พอดีเราเพิ่งเปลี่ยนน้ำนะคะ เราก็ได้เห็นตัวของเขานะ แต่ว่าตอนถ่ายวิดีโอนี่ไม่เห็นตัวนะคะทุกคน กินเก่งอยู่นะ ซื้อหัวอาหารมาอย่างละ1โลคือยังไม่หมดนะคะ ทั้งปลาหมอแล้วก็ ปลาดุกนะคะ กินด้วยกัน นี่นะคะ อันนี้คือปลาดุกนะคะ มาอัปเดตปลาดุกเนาะ คือตัวใหญ่ขึ้นมากนะคะทุกคน นี่กินเก่งด้วยนะ แข็งแรงแล้ว สรุปการตายนี่คือเยอะอยู่นะ เกือบ20ตัวได้มั้ง ไม่ได้นับนะคะทุกคน ประมาณการว่าจะประมาณนั้นเนาะที่ตักขึ้นช่วงแรกๆนะคะ พอเริ่มปรับน้ำปรับตัวได้ก็ โอเคขึ้นนะ นี่ขนาดตัวน่าจะใหญ่กว่าเดิมประมาณ 3-4 เท่านะคะ สำหรับตอนมาใหม่นะ ตัวเล็กจิ๋วนะคะ กินเก่งนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ เป็นความสุขข้างบ้านนะคะ เป็นวิถีเกษตร เริ่มต้นเล็กๆนะคะ สำหรับมีที่นิดหน่อยเนาะ ที่ไม่เยอะนะ ก็เลี้ยงไปนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกบนะคะทุกคน กบค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ นี่นะคะ โดดเก่งนะคะทุกคน ตัวใหญ่มากนะ โดดลงถุงนะคะทุกคน เอาอาหารมาให้เขานะ โดดใส่ถุงเฉยเลยนะคะ เข้าไปอยู่ในถุงนะคะทุกคน นี่ ก็ ยังไม่กินเขานะคะทุกคน มีประมาณ 30 กว่าตัวนะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันในภายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ